ตำในตาสิ
สบายดีพี่น้อง กำลังปิ้งย่างปลาค่อพี่น้อง
สิดาน้อยตัวนี้แซ่บเด้
ย่างคือมันแท้ปลา ปลาแห้งคือมันเนาะ
ปลาแห้ง ปลาค่อตัวใหญ่เนาะ
นี่คือเอาในใส่นี่
จ้ะ
กำลังย่างปลาพี่น้อง
โอ้ย เถียงคือมาคุย
หลังจากที่เฮามัดเข่าขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
วิ่งหัวเลยน่ะ อี
เจ้า สาวเมย์กำลังสิตำหมากถั่วพี่น้อง
ตำเมื่อนี่บ่
ตำเบิดโลด ตำเบิดโลด สุกก็บ่ได้แล้ว อู่เนาะ
ปลาต้อง
อู้
น้ำตาล น้ำตาลล้วน
ๆ ชอบน้องเมย์เขาเอ็ดแล้ว
สาวเมย์
ชูรสอีก
แนมเด้อ คันแม่นตีงข่อยตบโลด
พอแล้วเซอร์ตอนตำนะ ตำบักหลายหนึ่ง
ยังไม่ฉีกให้เธออีกเลย โคกโคก คือดำๆ แหล่ๆ แท้ บ่เป็นตาอยากเลยวะ เบิ่งแล้วมันคือแหล่ๆ ดำๆ แท้วะ มันแม่นแนวบ่นะน้องเมย์
ย่างปลา หรือเผาปลา เผาปลาช่อนบ่ ย่างปลาค่อ
เบิ่งแล้วก็พิจารณาเองโลดพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นเผาหรือเป็นย่าง อันนี้นะ ที่เจ้าเอ็ดเปิ้ลนี่นะ
แจ่วข่อยปิ้งไปได้
จ้ำบ่
ข่อยสิจ้ำ ทำอิฐข่อยว่าข่อยสิใส่อัน ใส่เนียนมะเขือ ข่อยย่านคนบางคนจ่ม มีก้าง มีกิ้ง ข่อยก็เลยบ่ใส่
ที่เคยเราก็เอ็ดแต่โคปลาแดกเจอข้างในนี่มันเป็น
มันได้ปกติข่อยหัวสั่นนะ
ไปคนบางคนมัน
จักคนบางคนแถวมันนี่แหละ บ่ไกลบ่ไกลแถวนี้แหละ แน่
เอ้า ฮ้อน
แซ่บจักนัว
กินแล้ว
ออม
ออม ออมผัก
ออมหรือต้มบ่บัดนี้
ออมผัก
ผัก หมักฟัก
นี่พี่น้อง ออมผัก กบสองตัว ปลาสองตัวพี่น้อง
ปลาสี่ห้าตัว
มาฟักอีกช่องหน่วย
ฟักสองหน่วยพี่น้อง
น้ำอีกช่องโอ
คน 12 คน กบสองตัวพี่น้อง
ฟังคักๆ ได้เนาะ
เออ อย่างละสอง
ว่าโตเทียงแลนขนาดนั้น
คันปิ้งปลากับปิ้งสองตัว สามตัวน้อย
กินอย่างมากมายนะพี่น้อง
คันปลาแดกก็สองหัว
กิน กินเพื่ออยู่เนาะ
ไม่ได้อยู่เพื่อกินบ่
แม่น ร้อย
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวพี่น้อง เมนูเฮาก็สิเป็นอ่อมกบ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังวะ
เนียงมะเขือ
เนียงมะเขือ
คือดำ
บ้านเฮาเอิ้น
ป่นมะเขือบ่ คือกัน ซุปมะเขือ
ซั่วมะเขือ
มาพี่น้อง
แล้วก็ตำหมากถั่วพี่น้อง แต่คันผู้ลาวเขาเจ้าเอิ้นเนียง เนียงมะเขือ
อันนี้นะบ่แม่นจ้างนะพี่น้องเอ้ย มีแต่คนเฮือน
มีแต่ญาติพี่น้อง มีแต่คนในเฮือนโลด
มีแต่อ้ายน้องกันแท้ๆ เลยนะ ไล่ออกมานะ มีแต่อ้ายน้องกันแท้ๆ โลด
แล้วก็จักไผปิ้งดอกไม้พี่น้องเอ้ย
สาวเมพี่
โคตรอีหลี ไหม้เป็นไหม้
อีหยังบ่ทำก็อยากกิน
ผักเฮาก็มีแต่ผักบุ้ง
ตื่นนอนมากิน
มา มา
กิน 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 กิน
ข้าวนำกัน
พี่น้องกิน กิน
ข้าวเที่ยงรวมญาติมื้อนี้ มาเกี่ยวข้าวมัดข้าว แล้วก็กินแล้วก็สิไปกู้ข้าว
ฝนก็อยากตกบ่ล่ะ
โอ้ อันนี้มันแบบมัน
ฮ้อนเป็นฮ้อน โตสินั่งไส นั่ง
เห็นก็อย่าครับ เห็นมือก็ได้
แล้วก็มานั่งพี้ก็ได้
ย่า เห็นเขาก็ยัง
มานั่ง
เฮาเสร็จแล้ว
ว่าทางนี้ก็ยังได้อยู่นี่
นี่ นี่เลี้ยวไปอีก
ไป ไป
แล้วก็ตัวเฮานะมัน
มาเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็ได้ กินก่อน อย่านะ กิน สิเฮ็ดปักมือ สิปักมือก่อน สิปักมือเอา
ชูก็ไม่หุดตัด
ซื้อ
มานั่ง ตัวนั่งพี้ก็ได้นี่
ซื้อป้านี่เลย เยตัด
เฮ้ย ติ้งเฮานี่
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
ทำนี่เฮาทั้งพี่เฮา ติ้งเฮานี่ โอ้ มาเฮานี่ได้
เพราะว่ามันจะตัด
ห้องน้ำแม่ ห้องน้ำแม่ได้ลูก
บ่ได้กินข้าวดอก
หมดแล้ว
เอาละ
คือละ
อย่าห่อ อย่าห่อ บ่ทันเกิน เออ เนี่ย
แซ่บแซ่บ มาแล้วแม่เอ้ย
มา มา มา
เอาไว้เลยเด้อนะ
มาไหม
เอานั่งนี่ก็ได้
นั่งเฮ้ย ติ้งเฮา
ตัวติบเข้า
แซ่บ
พี่น้ามาเฮาทางพี่
โยนโลด
กินมากูไปสามบาทนี่
ข้างพี่กัน
นี่ครับ
ยกข้าวมาเฮาพูดเดี๋ยวนี้ได้เข้านะ
ตอนจะย่างกายนี่
กินข้าวมีได้หลายเลย
เสียงกันจังกะยาแล้ว
หวานนี่คือข้าวอุ่น
ข้าวนะพอ
กองมันมีดีกว่า
เฮ้ย
เยอะข้าวอุ่นบ่
เอาไปกินก่อนเลย
แม่เยอะข้าวอุ่นได้
ได้หม้อกันยังกินแล้ว
กินก่อนนะ
แน่
นำโชคให้เลยพี่น้อง
ซีมันสิเป็นคือมาเบิ่งก่อน
น้องนำโชคให้
กินแล้ว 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 กินน้ำอะไรแล้วครับ
มันเดียวกันนะ
ในหม้อ
คือเด้
สิถือว่าอันเดียว
โอ้ย มันผิดกันแซง
โอ้ย ตายเลย
โทมันได้อัน มันมีจัง
จ้า
มันมีจังก่อนมัน
นี่บ่
หอม
อันหายเรื่องน้ำลังนะ
เข้า
วงคบกันอยู่เอ้ย
อันนี้ก็จังแม่นอ้อมกบอยู่อ้อมเนี่ย มีแต่หมากไม้
หมากผักล้วนๆ เด้
แต่ยังกบสองตัว
อ้อมหมากผักล้วนๆ นะพี่น้องเนาะ
มาผัก
อย่าเฮาเลยเด้อ เฮานี่กินเนาะ กินก่อนไป
ปานนั้นว่ากบหลายเนาะ
กินก่อนเนาะ
กำลังโตไม่กินได้หมด
โอ้ ตำ
เออ อยู่นั่งนะ อยู่นั่งเนาะ
ตำเอาไม้ ตำเอาไม้
หมากถั่วก็ย่างคือกัน
หมากถั่ว บักเขือกินหมดแล้วก็หมดแล้ว
เออ กิน กินโลด ซ้ำแนวกินเนาะ
เว้นเขาแล้วมาคืนแล้วมันลอยกินหมดแล้ว
กินกันแล้วอิ่ม
เป็นหยัง เป็นหยัง
อย่าให้ มื้อนี้เห็นเขาคนไล่เป็นให้บ่
พ่อแม่
ลูกชายกัน
ให้
ให้นั่นแหละเอาไม่ได้ดอก
ย่านบ่ลูก
พ่อหูเด้
นั่น
โอ้ย
มันคือมันฮู้จักแล้วเด้ฮู้จักพ่อจักแม่
เดี๋ยวนี้จะมาคุยแล้วนะมาเอาแล้วให้จ่าย
บ่อุ้มให้เลย
ให้
ช่วยเขา
แล้ว
อืม
เกี่ยวข้าวนี่มันได้พวกได้เนาะ
โอ้ยได้
แล้ว
แต่เป็นนั่นดิ
อย่างแล้วเฮ้ยมันจะได้หลอกเอา
ได้เก่าแล้วเอาเป็นแล้วหลัง
บ่
นายเป็น
เอาบักนี่นั่นเป็นคนบักกือ
คือเอาเป็นเนี่ยมันมาให้คนจะจ่ายนี่เนี่ย
เอามันอันนั้นเด้มันมีอันหมัก
ปลาย่างแล้ว
มันจะเราทำมันให้แล้วโอ้ยโอ้ย
เด็กน้อย
ห้องนี่
ปลาย่างเบื้องนั่นเบื้องนี่ไป
เราน้ำยางของเก้า
มันจะเอามันจะห้องอยู่โอ้ยโอ้ยมันก็เด้งให้
เติบ
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
ปลาย่างลุกไปลุกมาฉันก็เขาก็จะนอนก็มานอน
เบิ่งชิมเบิ่งอ้อมมาครับ
ก็นั่งอยู่กับหัวยังต้องหาย
ปลานี่มันดำไม่รู้กินบ่
กินอยู่สั้นเลยเนาะมันได้เกรงใจ
เกรงใจทั้งอย่างนี้ตัวนึง
ยกคำใหญ่ๆเลยพี่น้อย
ทำยังไงอิ่มอะไรบ่
แล้วกินเข้ากับปัจจุบัน
เอาอีก
กินทุกอย่าง
ถุงยาไม่ใช่ถุงยาก็ได้หนักมันบ้างนะคะ
มากันไม่ครูแล้วเห็ดแดงเห็ดโป
ต้มงูชิงทั้งใส่
นี่เห็ดแดงมันก็จ้อ
กุ้งปลาหมึก
ขาย
ปลานี่ยังมีตุ้ยเลย
มีเก้าอยู่บ่
ผมหุ่นดีเลย
เขาของคุณได้
รักษาหุ่นไว้บ่
เอารักษาได้จำนี่เด้
มันยังจะตุ้ยไอ้ลูกนี่
ยามหัวน่ะอยู่ลำบาก
ลมก็มีได้เนาะ
คือมันแบบได้อันนี้นะ
ถ้ามันพอ
ไปเป็นวนาคือบ้านหมดตัวไผ่มาเนาะ
แม่มาทอนช่วงแพมเพิร์ดนะ
ขี้หัว
นี่มันหมดมาก
ได้เลยอ๋อฉัน
หมดมาก
อาบน้ำบ่ได้กว่า
ลูกน้ำเข้ามา
อาบน้ำไปจังหน่อยไปอาบน้ำ
จะไม่เหี่ยวซ้
อาบน้ำอาบไหนแล้วเด็กน้อย
แพมเพิร์ดอดีตบ่ดี
เนี่ยก็ช่วยดี
เอาของกันมามีโปโกะน่ะดี
ำคือแบบอันหนึ่งน่ะไม่ดี
เดี๋ยวพี่เลิฟนี่นะ
ไม่ใช่แล้วทุกคนใส่ตาม
ซื้อมาแพ็คใหญ่หนึ่ง80 ชิ้น
นักแกงนี่เขาตักมาหมดแล้ว
โอ้กินกินล้าง
เอาอีกเลยแม่เอาอีก
เต็มหม้ออยู่ไปตั้งเอาบ่
ยัง
หมดแล้วหมดเลย
เรียกอะไร
โอ้ยตัวยาโสห้ามแม่โส
ครับกินก็กินมาแล้วตอนหมดข้าวแล้วร้อยนึง
เก่งนะตัวสิเก่งซ้ำเก่า
เอ อลูกแพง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 ว่าแพงว่า
พี่ต้อย
แล้วมาคือเขาอึดยา
มาให้ตู้ให้
โอ้ยเขาจะปลูกมันไม่กิน
เออห้องจะกินข้าว
กินเขา
กินข้าว
อันนั้นกินอยู่ถือว่า
ชื่อตลาดน้อย
เตรียม
ลาบมือหนึ่งเบิด
อยู่ตลาดน้อยเนาะ
คือ อันนี้ก็ชื่อแล้วว่า
อิ่มแล้วพี่น้อง
มันสิมีแฮง
สองความ
สิได้แหกคนเข้าอยู่บ่เด้
บ่ได้คนละ 2 โมงก็เมือนะ
เออ 2 โมงก็เมือบ่ กินข้าวแล้วก็เมือบ่
เออ เร่งเรื่องของ
กินข้าวแต่มื้อเหลือแต่อยู่แต่มื้อข้าวไปละ มันได้ให้
มันก็เห็นอยู่บ่
มันยัง
นี่
มันห้องให้ออกแมง
มันฮ้อน
ให้อยู่หมอน่ะก็ได้ โอ้ย
คนร้ายคนมาให้เริ่มยาก
บ่เป็นงานเลยหมอนี่
อาบน้ำกินงัวปะ น้ำงัวกินปะ
เอาไปอาบน้ำรถน้องพู้น ตามลงน้องรถเนาะ ป้าลุงเอ้ย
ไปห่มอยู่ มีได้แผลมาบ่เจ้าแผลหนผู้ห้องหนานี่นะ
ได้อยู่ แต่คงมันจะตรงเสื้อผ้า
อยู่ไกลที่จักอีก มุกแด
ทราบก็จักจะกินก็บ่แม่นตำมาทุหุ่ง
กินกับแก้วของบงนะ
โอ้ มันมีคืนค่าวะ
ไม่ได้คืนได้ ของบงนะ
เห็นแต่อาหารผัก เห็นแต่ผักกับมาผัก
เมนูเฮาเว้าง่ายเช่นเน้นๆ ผัก อ่อมก็อ่อม กบก็เชื่อมาผัก
อันนี้ก็ผัก
ตำโทตำคือ
กินผักบุ้งกับอ่อมจะมาผักบ่
มันก็ผักก็ผักโลด มันจึงสุขภาพดี
นี่นั่นเลย อันหน่อไม้ส้มเนี่ยก็เขาไปเพิ่มเหมือนกัน
ตำหน่อไม้ส้มนี่บ่
เพิ่นจะยาดิ
เอาอีกละ
อันเก่าอยู่
ไปอีกแล้ว
ถ้ามีกินได้อันเก่าเขา
น้ำฝนมันแกงทำไมนะสุ่มกัน
เหมือนความนะ
มันก็หน่อไม้สังไพรนะ คือหน่อไม้อันอื่น
มันมีได้หน่อไม้สังไพรเลย หน่อไม้ตัวของมันได้แล้วใช่ไหม
หน่อไม้เลี้ยงน้องไม่ได้ เรียกผู้บอก
ไม่ได้เอามาปลูก ไม่ได้เด็ก
มันใส่ไปเอาน้ำมันน้ำหมามาสับเนอะ แล้วบ่ได้หลอกหลงหวานนี่ได้เอามา
ไม่ได้ อย่าคิดว่าอย่าไปเพิ่นว่า อึดอะไรหรอ
หมอก็ไม่ห้ามพัง
เขาไม่ใส่เข้ามาใส่
โอ้ย ห้ามพัง ใหญ่เหยสามม่อง
พอแกง
ปานนั้นก็
เดี๋ยวแกงมันก็แซ่บ
มันเขาน้ำเชี่ยวมันเห็นน้ำมันเลี้ยงน้อง
ตัวในหั่นไปเบิ่ง ผู้ใดไป
มันบ่เอาเลยแต่มัน
เชี่ยวมัน
มันมีแสง
อีกอย่างอันนั้นมันเล็กน้อยค่ะ
หนูนะ
ในกอไฟในข้างหน้าเฮ้อครับ
เนี่ยเขียงเหินนะ บ่ติดตามนะ
ทำแล้วก็
อีกอย่างนั้นมันเลยบ่
มันคือก็กระโพงอยู่ เอ้า เชียว
เนี่ยพอ
หายแล้ว
ม่วนแล้วหมอว่าอาบน้ำนะ
มันจะดิ้นเพิ่นน่ะ
ตั้งแต่หมอฮ้อนนะ
ก็ได้อาบน้ำแล้ว นี่อยู่แล้ว เออ ว่าไป
บ่ฮ้อน มันมัดเลยเนาะ
แต่มันได้นี่ เฮาก็ฮ้อนขนาดนี้
แบ่งเอาได้น้ำมันเขาหยังกะ
แบ่ง แบ่ง
มีแต่จะพูด
กินที่นั่นก็ได้สองคนนะ
โอ้ย มีกินก็ได้นะ
มีกินก็ยาก
เจ๊เต็งผู้กินก็ช่างไม่กิน
แม่
มีคนเข้าเยอะ
กินมาแล้ว
บ่ได้ ได้ ซุมข่อยต้องเอาลงไปไว้มื้อนี้
เตรียมไว้เลย
เตรียมไว้เลย
ไปไว้
โอ้ย ปลามันสิเละ ปลามันสิเฮิงหนเข้า
โอ้ย มันก็บ่ได้เลยเนาะ
บ่พูดถึงหาคำเรื่องบ่
ง่ายนะจ๊ะ
มันบ่ง่ายเลย ผมไปเอาขึ้นห้วยนี่
ใครอยู่โดนไล่คนก็ฉุก
เพื่อสิแซว
ทำ
ข้ามน้ำ
มาปีนั้นแหละบ่
เพื่อจะเอาลงร้านนี่ เพื่อจะจับ
เอาจิเรียกแล้วเฮ้ย เฮาก็ปีนี้ย่านอ่านสิเรียกอยู่เด้อ เจ้าหูเขาเนาะ
น้ำขนาด
ว้าย มันมีแห้ง
ใส่พริกล้อ
เป่งหมดแล้วตอนนี้
เปียงดู
งูเถิกนะไปผู้เจ้าพูนบ่ ผู้เลี้ยวเห็นอยู่ก่อสองผายผู้
ลูกไอ้ที่ผ่อน
ปกติต้องเห็น
ของเฮาเด้อซะ
มักต้องมัก
ทางนี้นะไม่เห็นอาสาเฮิรน
เราไม่เจอ
ไปแล้ว
ไม่เอามาเจียว
พริกล้อบ่
ไม่ได้มาเจียวดิบเอามา
ลืมบ่
นะ
เออ นี่แหละป้า
พี่น้องไปแล้ว บัดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องบ่าวผู้ไทย ฝากเป็นกำลังใจเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ ยังบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ
พอเว้ย เดี๋ยว
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง แซ่บๆ สบายดี
เดี๋ยวว่าทั้งคลิปพอ